ข้อที่3นะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับมันมีรูทด้วยนะครับ แล้วก็ยกกำลังลบ1นะครับ ข้างในเนี่ยมันมีฐาน4ใช่ไหมแล้วก็ฐาน16ครูจะปรับข้างในนะครับจากฐาน16เนี่ยให้กลายเป็นฐาน4ถูกไหมเพราะว่า16มันคือ4ยกกำลัง2นะครับ เดี๋ยวครูจะขอเขียนข้างในก่อนนะครับ ตัวนี้4ตัวนี้ยังเขียนเหมือนเดิมนะ4นะครับยกกำลัง 3n บวกด้วย2อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ16ก็คือ4ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ยกกำลังอะไร 2n บวก1ตัวรูทเนี่ยนะครับเพื่อให้เขียนง่ายนะครับและดูง่ายครูขอเปลี่ยนเป็นยกกำลังอะไร ยกกำลัง1ส่วน2แต่นักเรียนต้องไม่ลืมว่ามันมีทั้งหมดยกกำลังลบ1อีกทีหนึ่งครูก็ใส่วงเล็บอีกชั้นหนึ่งนะครับ ยกกำลังลบ1นะครับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ4นะครับ ยกกำลัง5ลบ 2n ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ครูก็จะคูณตัวนี้เข้ามานะครับ ข้างบนยังเหมือนเดิม ครูเขียนเหมือนเดิมเลยนะ4นะครับ ยกกำลัง 3n บวกด้วย2นะครับ หารด้วยตัวนี้นักเรียนดูเป็นเลยนะ คูณกระจายเข้าไปนะครับ2คูณ2กลายเป็น4 4อะไร 4n นะครับ2คูณ1กลายเป็น2โอเค ครูดูตรงนี้ต่อนะครับ มีวงเล็บเอามาทำอะไรกัน เอามาคูณกันนะครับ1ส่วน2คูณกับลบ1ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน โอเค ฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ จะกลายเป็น4นะครับ ยกกำลัง 3n บวก2ลบกับเท่าไหร่ 4n บวก2โอเค เท่ากับ4ยกกำลัง5ลบ 2n ตัวนี้ครูถอดวงเล็บออกมานะครับ จะกลายเป็นอะไร4ยกกำลัง 3n บวก2ถอดวงเล็บดูดีๆนะ ตรงนี้เป็นลบ 4n นะครับ แล้วก็ลบ2ทั้งหมดยกกำลังลบ1ส่วน2นะครับ เท่ากับ4ยกกำลัง5ลบ 2n ตัวนี้นะครับ 3n ลบ 4n เป็นลบ n 2บวก2เจอลบ2นะครับ เหลือ0ใช่ไหม ทั้งหมดนะครับยกกำลังลบ1ส่วน2เท่ากับ4นะครับ5ลบ 2n มีวงเล็บให้เอามาคูณกันลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับ4ยกกำลัง n ส่วนด้วย2เท่ากับ4ยกกำลัง5ลบ 2n ฐานเหมือนกันให้เอาไม่ใช่ฐานเหมือนกันนะครับฐานเนี่ยมันเหมือนกันเลขชี้กำลังต้องเท่ากันนะครับเลขชี้กำลังต้องเท่ากันก็คือ n ส่วน2นะครับเท่ากับ5ลบ 2n นะครับให้นักเรียนเอา2เนี่ยคูณตลอดก่อนนะครับคูณตลอดเลยจะได้เป็น n นะครับคูณตลอดหรือดูงี้ก็ได้ย้ายไปคูณฝั่งตรงข้ามแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับก็คือ คูณกับ5ลบ 2n ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยใส่วงเล็บเสมอเพื่อที่นักเรียนจะต้องไม่ลืมว่ามันจะต้องคูณกระจายนะครับ n นะครับเท่ากับอะไร2 5 10 2 2 4นะครับ เวลาเราย้ายเนี่ยนะครับเวลาเราย้ายนะเราจะย้ายจากตัวอะไรตัวน้อยไปหาตัวมากนะครับเป็นหลักการของการแก้สมการนะครับมี n นะครับ 1n เนี่ยคือ 1n ลบ 4n อะไรน้อยกว่าลบ 4n น้อยกว่าชัดเจนย้ายลบ 4n ไปฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะกลายเป็น n บวกเท่าไหร่บวก 5n เพราะโทษทีไม่ใช่ 5n เป็น c นะครับเป็น 4 คูณนั้นไปบวกซะแล้ว ลบนะครับย้ายฝั่งตรงข้ามก็ต้องกลายเป็นบวกนะครับก็คือบวก4ตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเหลือตัวอะไรเหลือ10ตัวเดียวนะครับ n บวกกับ 4n เป็น 5n นะครับ เท่ากับ10หา n ย้าย5ไปหาร10หารด้วยอะไร10หารด้วย5 n เลยมีค่าเป็น2นะครับ n เลยมีค่าเป็น2ตรงนี้คือคำตอบนะครับ